สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับชิกิบุริซังสุดน่ารักเหมือนเดิม วันนี้ผมจะมาอธิบายระบบตู้กาชาของเกม Tower of Fantasy แบบสั้นๆ ง่ายๆนะครับ เอาให้แบบรู้เรื่องนะว่ามันมีกี่ตู้บ้างแต่ละตู้สุ่มยังไงต้องใช้อะไรสุ่มนะครับ ด้วยความที่ว่าผมเนี่ยสงสัยนะครับว่าเฮ้ย เอส เอส อาร์ เนี่ยมันออกง่ายหรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมเนี่ยสุ่มไป สามสิบ โลแล้วมันออก เอส เอส อาร์ มาตัวหนึ่งนะครับให้ผม อ่ะเอาสักหน่อยแล้วกัน เบอร์ เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ อู้ ไปครับ ไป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 เอ้า เฮ้ยสองตัวเลยเหรอ อืม ไม่ธรรมดา เอาหมดไป อย่างน้อยเอาตัวมาเล่นสักหน่อยแล้วกัน อืม โอ้สีม่วงเงี้ย เอ้า เฮ้ย เฮ้ย มันสีทองเลยเหรอ เฮ้ย มันออกง่ายยังอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย มันการันตีอะไรหรือเปล่า โชคดีเหรอวะ ไม่รู้ ตัวอะไรวะเนี่ย อุ้ย ว้าฮ่า ตัวอะไรอ่ะ อืม ไม่รู้ดิว่าตัวดี อุ้ย โอ้โห ตัวเดิม ไปเลย เอาว่ะ พี่ ไม่รู้ดีเปล่า เออ เดี๋ยวเซฟไปก่อนละกัน <laughs> ผมก็เลยไปหาข้อมูลมานะครับ แล้วก็ได้รู้ว่า อ๋อ ผมไม่ได้โชคดีขนาดนั้นนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย เอส เอส อาร์ เนี่ย ใน สามสิบ โลแรกเนี่ย มันจะออกให้ก่อนหนึ่ง หนึ่งอันนะครับ เออ
Just warming up.
ก็ตกใจนึกว่าตัวเองโชคดีอะไรนะครับ เออ เราก็ไม่รู้ว่านี่ดีหรือเปล่าเนี่ย <laughs> อ่ะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูตู้กาชาทุกตู้ที่มีในเกมตอนนี้ดีกว่านะครับ ตู้กาชานะครับ ของเกมนี้เนี่ย จะแบ่งออกเป็นสองแบบ คือตู้กาชาแบบถาวร กับตู้กาชาแบบ rate up หรือว่าตู้ limited ก็คือเหมือนเกมกาชาทั่วๆไปนะครับ เรามาดูตู้ถาวรกันก่อนนะครับ ตู้ถาวรเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นอีกสองแบบ คือตู้อาวุธกับตู้ Matrix นะครับ ถามว่า Matrix คืออะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายต่อจากนี้นะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูที่ตู้อาวุธกันก่อนนะครับ ตู้อาวุธเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นอีกสองแบบนะครับ คือตู้อาวุธแบบที่มีการันตีกับตู้อาวุธแบบที่ไม่มีการันตีนะครับ ตู้อาวุธแบบที่มีการันตีเนี่ยเราจะได้ เอส อาร์ หรือ เอส เอส อาร์ นะครับทุก สิบ ครั้ง และจะได้การันตี เอส เอส อาร์ นะครับทุก แปดสิบ ครั้งนั่นเองนะครับ โดยที่ตู้ถาวรแบบที่มีการันตีเนี่ยเราจะใช้นิวเคลียสทองในการสุ่มนะครับ ซึ่งนิวเคลียสทองเนี่ยก็คือหาได้ตาม world ทั่วไปนะครับ แล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆนะครับ นิวเคลียสสีม่วงอันนี้นะครับ ก็เช่นกันสามารถหาได้ฟรีๆนะครับ แต่ตู้นี้เนี่ยจะไม่มีการันตีนะ เออ ซึ่งก็จะมี rate ของตู้ตามนี้เลยนะครับ แต่ก็อย่าไปสนใจมากนะครับ ใครดวงดีแม่งก็ได้นะครับ ไม่ต้องไม่ต้องห่วงหรอก ทีนี้เนี่ยที่ผมบอกว่าไอ้ที่มันได้ เอส เอส อาร์ นะครับ สามสิบ roll แรกเนี่ย ผมได้มาจากตู้นี้นะ คือสุ่ม สามสิบ roll แล้วมันได้ตู้นี้นะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าไอ้สามสิบ roll แรกที่มันบอกเนี่ยคือมันนับทุกตู้หรือเปล่า หรือนับแค่ไอ้ตู้นี้ตู้เดียวนะครับ ตู้นี้มันจะนับ เอส เอส อาร์ ด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่ตอนนี้ผมสุ่มไปประมาณ สิบ สิบเอ็ด roll นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเราลองมาสุ่มเลยดีกว่า อีก ยี่สิบ roll ให้มันครบ สามสิบ roll นี้จะได้หรือเปล่า อันนี้ ยี่สิบ roll เฮ้ยแต่อย่างน้อยก็ได้ม่วงนะ อ๋อลืมบอกไปนะครับ ไอ้ตู้ถาวรที่ไม่มีการันตีเนี่ย เราจะได้ไอ้พวกที่มันเป็นพวกเกล็ดแบบแก่นแบบเนี้ยด้วยนะครับ ซึ่งสามารถเอาไปอัพตัวที่อ่ามีธาตุเหมือนกันได้นะครับ อุ้ย ตัวอะไรเนี่ย ไม่เคยได้มาก่อน น่ารักด้วย อ่า โอเค อ่า ต่อไป สามสิบ นะครับ ถ้าไม่ได้ เอส เอส อาร์ ก็คือ ก็คือไอ้สามสิบตู้แรกนะครับ ไป โอเค ไม่น่ามีอะไร <laughs> ไม่น่ามีอะไรดูทรงละไปข้ามเลย อ่า ประมาณนี้ ประมาณนี้ ต่อไปของตู้ถาวรนะครับ คือตู้ Matrix นะครับ Matrix เนี่ย มันก็คือเหมือน Accessory นะครับ หรือว่าของเอาไว้สวมใส่ ใส่อาวุธนะครับ แล้วมันจะได้ stat เพิ่มอะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งก็จะมีการันตี เอส อาร์ หรือ เอส เอส อาร์ ทุกๆ สิบ ครั้ง แล้วก็จะมีการันตี เอส เอส อาร์ เลย สี่สิบ ครั้งนะครับ ไม่เหมือนกับตู้อาวุธนะ ที่เป็น แปดสิบ ครั้งนะครับ ต่อไปคือตู้ rate up หรือตู้ Limited ก็จะมี สอง แบบเช่นกัน คือแบบอาวุธกับแบบ Matrix เหมือนกันอีกนะครับ แต่ว่าผมแนะนำว่าตอนเนี้ยอย่าเพิ่งไปสุ่ม Matrix เลยนะครับ ไปดูอาวุธก่อนดีกว่า ตู้ Limited อันนี้เนี่ย มันจะใช้นิวเคลียสแดงในการสุ่ม โดยนิวเคลียสแดงเนี่ยเราจะต้องซื้อนะครับ โดยใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบ คริสตัลดำเพื่อซื้อนิวเคลียสแดง หนึ่ง อันนะครับ ถามว่าคริสตัลดำเนี่ยหาจากที่ไหนนะครับ ก็จะหาได้จากการทำ quest หรือว่าทำอะไรตามโลกไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะได้คริสตัลดำมา หรือว่าเราจะเติมเอาก็ได้นะครับ โดยมันจะเติมแล้วจะได้เป็นแทเนียมนะครับ ซึ่งแทเนียมเนี่ยก็จะสามารถแลกเป็นนิวเคลียสแดงได้ แล้วก็สามารถแลกเป็นคริสตัลดำได้ด้วยนะครับ ส่วน rate ของตู้นี้เนี่ยก็จะเหมือนกับตู้อาวุธถาวรเลยนะครับ แต่ที่เพิ่มเข้ามาก็คือจะมีโอกาสออก Nemesis นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ Nemesis นะครับก็คือตัวละคร Limited ในตอนนี้นะครับ ซึ่งมันมีสิ่งที่แตกต่างกับตัวละคร เอส เอส อาร์ ตัวอื่นก็คือมันจะมีไอตัวธาตุกังวานนะครับ ซึ่งตัวอื่นในเกมตอนนี้เนี่ยยังไม่มีไอธาตุกังวานนี้นะครับ มีแค่ Nemesis ที่มีตัวเดียว เพราะนั้นเนี่ย limited มากนะตอนเนี้ย ฉะนั้นเนี่ยไอตัวคริสตัลดำที่ได้มาเนี่ยมันสามารถเอาไปแลกทั้ง ตู้นี้หรือว่าจะเป็นตู้นี้ตู้ตู้อะไรก็ได้ครับ แต่ผมแนะนำว่าให้มาเปิดตู้นี้ดีกว่านะครับ เอาเนเมซิสดีกว่า ทีนี้การันตี แปดสิบ ครั้งเนี่ย โอกาสที่จะออกเนเมซิส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แล้วถ้าสมมติไม่ได้เนเมซิสเนี่ย ครั้งต่อไปก็ไม่ได้มีการการันตีเนเมซิสแต่อย่างใดนะครับ ไม่ได้เหมือนเกนชินนะ แต่เราจะยังมีการันตีเนเมซิสนะครับ โดยที่เราจะต้องเอาไอตัวที่มันหน้าตาเหมือนรูปโกรธอันเนี้ยนะครับ ไปแลกในร้านค้านะครับ ซึ่งถามว่าไอ้ทองเปลวเพลิงอันนี้หามาจากที่ไหน ก็มาจากการสุ่มอันนี้นะครับ ทุกหนึ่ง roll ก็จะได้หนึ่งอัน เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะสามารถแลกในส่วนของเนเมซิสหรือว่าอาวุธวีนัสได้จากการสุ่ม หนึ่งร้อยยี่สิบ roll นั่นเองนะครับ โดยที่ไอ้ทองเปลวเพลิงอันนี้เก็บข้ามตู้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าหลังจากกิจกรรมสิ้นสุดลงนะครับ มันจะถูกเปลี่ยนเป็นทองดำซึ่งก็คืออันนี้แทนนะครับ ซึ่งมันจะมาอยู่ในตู้ถาวรแทน เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่สุ่มไปแล้วนะครับ สุ่มให้ครบถึงการันตีเอาเนเมซิสให้ได้นะครับ ถ้าสุ่มไปแล้วนะ ทีนี้ตู้ Matrix Rate Up ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะเป็นอ่า Matrix ของ Nemesis นะครับ ก็จะมี stat ประมาณนี้นะครับ แต่ผมไม่แนะนำนะ เอาตู้ Nemesis อันนี้ก่อนนะครับ เอาอาวุธมาก่อนดีกว่าเชื่อผม อ่ะโอเค ระบบตู้กาชานะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ผมพูดตกหล่นตรงไหนไปก็ขออภัยทุกคนนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวไปเล่นต่อแล้ว <laughs> โอเคครับ เจอกันเจอกัน ไปเลยจุ้ย
かわいいだけじゃ終わんないジェットコースター、漫画みたいな展開って待って待って、蜂蜜とレモンは公式と違う。